หลังจากนางไปเก็บเห็ดมาแล้ว <laughs> นางก็มาเก็บแอปเปิ้ลของอำเภอ <laughs> เยอะมาก <laughs> เยอะ
หัวมันเยอะนี่
เยอะมากนะคะ แอปเปิลอำเภอค่ะ ของฟรีค่ะ นางเก็บเอาเก็บเอาเลยค่ะ
เอาไปกินกับเขา
นางเก็บไม่ละเว้นทุกลูกเลย
ลอยคนมาเก็บด้วยเนี่ย
แอปเปิลอำเภอนะคะ ต้องรีบๆเก็บนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมาเห็นเขาไม่หวงหรอกค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมาเห็นต้องรีบเก็บค่ะ Yingbee ก็เอากับเขาด้วยฮะ ขอสักลูกเถอะที่บ้านไม่มี ที่บ้านปีนี้ไม่ออกเลยห้าต้นแอปเปิลไม่ออกสักต้นเลย แต่ไปเก็บตรงนู้นดีกว่าค่ะ ตรงนู้นนะลูกเล็กๆ แอปเปิลลูกเล็กอร่อยอร่อยค่ะ เนี่ยค่ะ แอปเปิลลูกเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ อร่อยมาก เนี่ยค่ะ เก็บไปกินกับน้ำปลาหวาน อร่อยขนาด ดกจริงๆนะคะ ของฟรีนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ เต็มเลยแอปเปิลเล็กค่ะ มาเก็บแอปเปิลเล็กด้วยกันนะคะ เนี่ยค่ะ เก็บเห็ดแล้วก็เก็บแอปเปิลมีแต่ของฟรีเลยเนาะ <laughs> ถ้าอยู่แล้วน่าจะรวยเนาะ อยู่สวีเดนเนี่ย ตึมเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แอปเปิลเล็ก แอปเปิลเล็กๆสวยๆ
สำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยทานแอปเปิลลูกเล็กๆอย่างนี้นะคะ ลูกมันจะคล้ายๆลูก ลูกพุทราบ้านเรานะคะ จะออกเปรี้ยวๆหวานๆ คราวนี้เราก็เอามาทำ เอามาดองก็ได้ค่ะ เอามาดอง ดองไว้กินหน้าหนาวก็ได้ หรือว่าเราจะเอามาทำเป็นแบบว่ากินกับพริกกับเกลือ หรือเป็นน้ำปลาหวานก็ได้ อันนี้ก็อร่อยค่ะ เขาเขาไม่ได้หวงอะนะคะ เป็นของหลวงเกิดเขาก็ปลูกไว้ริมทางเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือจะร่วงทิ้ง ถ้าไม่มีใครไปเก็บนะคะ ก็จะร่วงแล้วก็ก็จะกวาดทิ้ง แล้วก็เราก็เสียดายนะคะ ปีนี้ที่บ้านนะไม่ออกเลย ตั้งห้าต้นก็ดีเหมือนกันนะคะ จะได้ไม่ต้องเก็บกับกวาดทำความสะอาด อันนี้พอเวลามันโต โตแล้วโตเต็มที่ลูกมันนะนะคะ ก็ถ้าไม่มีใครไปเก็บ มันก็จะร่วงเต็มพื้นเลย เขาก็จะเก็บกวาด เทศบาลก็จะมาเก็บกวาดทำความสะอาด เสียของนะคะ ถ้าอยู่บ้านเราก็คงจะพอขายได้เนาะเนี่ยเนาะ เป็นร้อยๆต้นเลยริมทางเนี่ยค่ะ ก็ปลูก ก็ปลูกไว้แบบประดับประดาสวยงาม เราคนไทยเนาะเสียดายของ เก็บได้ค่ะไม่ว่าเขาไม่ว่าหรอกค่ะ ตัวบีเองก็ทำงานอยู่ที่นี่ด้วย <laughs> มาชม มาชมแอปเปิลด้วยกันนะคะ อยู่บ้านเราก็คงเป็นเงินเป็นทองไปหมดอะเนาะ พวกแอปเปิลพวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อยู่ที่นี่แล้วก็ฟรีเลย ร่วงทิ้งอะค่ะ
แอปเปิลน้อยดกๆนะจ๊ะ เต็มเลยนะ ของหลวงมามามาเก็บมาเก็บ แอปเปิลเต็มริมทางเลยค่ะช่วงนี้ค่ะ อยู่บ้านเราก็จะขายได้นะเนี่ยเนาะ